หลังเกมบาร์ซ่าดวลเดือดแมนยูแรชฟอร์ดฟอร์มลุกเป็นไฟ สิ้นเสียงนกหวีดเป่าหมดเวลาที่คัมป์นู เกมจบลงด้วยสกอร์2-2 อย่างดุเดือด เกมนี้ทั้งคู่แลกกันหมัดต่อหมัด บาร์ซ่าและแมนยูสู้แบบไม่มีใครยอมใคร แรชฟอร์ดเผากองหลังของทัพต่างดาวยับเยิน แถมยังยิงไปอีกหนึ่งตุงในเกมนี้ เขาเล่นได้ดีมากในแมตช์นี้ และซีซั่นนี้แรชฟอร์ดยิงไปทั้งหมดแล้ว 22 ประตู ซึ่งมากที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขาเลยทีเดียว โดยหลังจากจบเกม ตำนานแมนยูอย่างพอลสโคลส์ได้ชมแรชฟอร์ดกับ BT Sport โดยกล่าวว่า ในนาทีนี้เนี่ยไม่มีใครหยุดแรชฟอร์ดได้แล้ว ไม่ว่าเขาจะดวลกับทีมไหน เขาก็ดูอันตรายไปหมดเลยแรชฟอร์ดมีพิษส่งในทุกจุดของสนาม ไม่ว่าจะเป็นริมเส้นฝั่งซ้าย ริมเส้นฝั่งขวา หรือตรงกลางสนามก็ตาม หลังจากบอลโลกที่กาตาร์จบลงเนี่ยแรชฟอร์ดก็ระเบิดฟอร์มโหดมาอย่างต่อเนื่อง แข้งวัย 25 ปีของทัพสิงโตคำรามรายนี้เนี่ยยิงไปแล้วทั้งหมด 14 ตุงจาก 16 เกมหลังสุดที่เขาได้ลงสนาม และเกมที่ดวลกับบาร์ซ่าในค่ำคืนนี้แรชฟอร์ดระเบิดฟอร์มได้อันตรายและน่ากลัวมากเลยแหละ เขาจบสกอร์ด้วยเหลี่ยมอันชาญฉลาด พร้อมกับลูกยิงสุดคม พอลสโคลส์ทิ้งท้ายชื่นชมแรชฟอร์ดกับ BT Sport ส่วนทางด้านตำนานปราการหลังของผีแดงอย่างrioferdinandก็ได้กล่าวชมแรชฟอร์ดเช่นกัน โดยเจ้าตัวได้ทวีตข้อความในทวิตเตอร์เป็นรูปควันออกหูที่สื่อถึงความเดือดของแรชฟอร์ด และลีโอเองเนี่ยก็เคยชมแรชฟอร์ดในช่วงบอลโลกโดยกล่าวว่าแรชฟอร์ดได้ยกระดับคลาสของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ฟอร์มของเขาในซีซั่นนี้เนี่ยคงเส้นคงวาเป็นอย่างมาก เขามีความฟิตที่พีคที่สุด มีความมั่นใจมากที่สุด มีความนิ่ง พร้อมกับสมาธิที่แน่วแน่มากๆแรชฟอร์ดทำประตูได้เกือบทุกเกมที่ลงสนามเลยแหละ ปีนี้คือปีของเขาจริงๆ ในตัวของเขาเนี่ยมีศักยภาพอีกมากมาย ที่รอวันฉายแสงออกมาสู่สายตาของชาวโลก และผมก็คิดว่าแฟนๆเนี่ยคงตื่นเต้นกับฟอร์มอันน่าทึ่งของแรชฟอร์ดเช่นกันนะ ส่วนทางด้านของเอริก tenhag ผู้จัดการทีมของแมนยูก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเช่นกัน โดยเขาได้กล่าวว่าในจังหวะที่แรชฟอร์ดโดนทำฟาวล์เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างชัดเจนอะนะ ไม่ว่ามันจะอยู่นอกเขตโทษหรืออยู่ในเขตโทษก็ตาม จังหวะนี้ก็ควรเป็นฟาวล์อยู่ดี และจังหวะนี้ยิ่งเป็นจังหวะสำคัญอยู่ด้วย มันเป็นจังหวะที่ชี้ผลในเกมนี้เลยแหละ ผมคิดว่าเกมยูโรป้าแมตช์นี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยนะ ผู้ตัดสินไม่ควรตัดสินพลาดได้หรอกนะ ผมซีเรียสและโฟกัสกับเกมนี้มากๆ แม้ว่าจะเป็นรายการยูโรป้าลีกก็ตาม แต่ผมกลับมองว่านี่คือแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำในเลก 2 ที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยผมหวังว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยความ happy ending อะนะ ผมนึกภาพออกเลยว่าแฟนๆทั่วโลกเนี่ยตั้งตารอดูแมตช์หน้ามากแค่ไหน และถ้าหากใครสงสัยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่า เกมหน้าพวกคุณรอดูกันได้เลย บาร์เซโลนาต้องมาเยือนพวกเราที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งตอนนี้สกอร์รวมของพวกเราเสมอกันอยู่ กฎของยูฟ่าได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว และต่อจากนี้ก็ไม่มี away goal อีกต่อไป นี่จึงเป็นการดวลกันตัวต่อตัว วัดกันหมัดต่อหมัด ซึ่งพวกเราไม่ให้พวกเขาผ่านไปง่ายๆอย่างแน่นอน เอริก tenhag กล่าวทิ้งท้ายสัมภาษณ์หลังเกมยูโรป้าที่คัมป์นู ส่วนทางด้านของแรชฟอร์ดเองที่โดนทำฟาวล์ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเช่นกัน โดยเขาได้กล่าวว่า ผมยังไม่ได้ดูไฮไลท์ย้อนหลังในจังหวะนั้นหรอกนะ แต่ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่าทำไม linesman หรือผู้ตัดสินเนี่ยถึงไม่ให้ฟาวล์ในจังหวะนั้น ในจังหวะนั้นผมได้แตะบอลผ่านขาชูสคุนเด้ไปแล้ว และเขาก็ tackle เข้ามาที่ขาของผมเต็มๆเลย ผมจึงมองว่านี่เป็นการฟาวล์แน่นอน 100%แรชฟอร์ดทิ้งท้ายสัมภาษณ์หลังเกมดวลเดือด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแมตช์นี้ทั้ง 2 ทีมแลกกันหมัดต่อหมัดด้วยความเมามัน เต็ม 10 ให้คะแนนแมตช์นี้เท่าไหร่กันบ้างครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้านล่างเลยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด sub กดไลค์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับบอลบอยหน่อยนะครับ